วิ่ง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  วิ่งวิ่งวิ่งลงสระเลย วิ่งวิ่งวิ่งเร็ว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  ตักเองเลยนะน้ำน่ะ ตักเองเลยนะ ตักเองตัก อย่าปล่อยเชือกนะ เออเออเออเอาขึ้นขึ้นขึ้นเอาขึ้นมานี่ขึ้น เจ็บขึ้นเออเออสูงสูงเย้ <laughs> เวลาไปอาบน้ำแล้วครับ วีเมื่อคืนก็นอนเมื่อคืนอยู่นะคือยืนหลับ
หลับกู หลับ
อาบน้ำไปอาบน้ำไปกินน้ำครับ กินน้ำครับกินน้ำครับ นี่คู่นี่คู่ เก็บเอาคู่ไปอาบน้ำจากของ เออ ถือเออถือไปอาบน้ำครับ ไปลูกไป โอ้ ผมจะไปอาบน้ำครับแม่ๆครับ ผมจะไปอาบน้ำครับ
ครับมาลงปัดหลังกันจะลง
ลง
มาลง
นอนลง
มาลง
พอปัดหลังให้ก่อนหลังมีแต่ฝุ่น ให้พ่อไหม เอานอนลงนอนลงดำลง มูลงแกบลง มูลงลูกมูลง
มูลงมู
เออให้พ่ออาบน้ำให้ก่อนโอ้ยพ่อปัดฝุ่นก่อน
มูลงมูลงมู จับจับมู มูลงมู
เอาดีๆสิ
เอามูมู มู
ดีๆสิ
มู มูลง มูลงมู
เห็นไหมน่ะ
มูลง
เกรงใจพี่ช้างงาเขาบ้างนะเห็นไหม
มูลง
นอนลงเร็ว
มูลง
มูลงให้มันออกให้หมด นอนลงให้ออกให้หมดเลย
มูลง มูลง มูลงจับ
โอ้โห สุดยอด
เอา ลุกขึ้น
หมดยัง พอตั้งคูดีๆให้ลูกถือเอา ไปหยิบเอาคู่หนูอ่ะ ไหนไปอาบน้ำต้องมีคู่ถังครับลงสาไม่ได้ครับใช้ลายเชือก ไปเร็ว ถือดีๆถือแบบนั้นเลยเหรอ ทำไมหนูไม่หิ้วดีๆ เป็นอะไรอีก
เป็นหยังอีก
อะไร
เอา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 
เป็นอะไรอีก
เอามา มาอุ้ย
พิษตับอีหยังอีกบ่ไปแล้ว
เอา
หนึ่งสองอึ๊บ
มาสวัสดีครับ
เอาไปหนึ่งสองอึ้มเออไปเลยเออเออเออไปเออเออไปเออ ไปเลย
ไปเอาเถอะขั้นกับขั้นไปขั้นไปอาบน้ำสิ
สิฮอดสาบ่ละข้านนั่นน่ะ
มา เดี๋ยวเดี๋ยว นี่
ไปถือดีๆ ถือดีๆลูกถือดีๆไปอาบน้ำครับ ไปเดินเดินไปก่อนพ่อเลยสายอยู่ตรงไหนไปอาบเองเลยไป ไป ไปเลยตุยดุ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 ย ตามพ่อไหม ย่องขึ้นบ่ลูกเจ้า โอ้ยดาวมงคลครับว่ะ เลยเลยเลย แล่เลย วิ่ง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  เออวิ่งวิ่งวิ่งลงสระเลย วิ่งวิ่งวิ่งเร็ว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 
มามามา
นี่นะคะเรามาถึงสระน้ำแล้ว ถึงสระน้ำอโนดาตแล้ว มานั่งอาบน้ำตรงนี้ มันจะได้ตักง่ายเร็ว เร็ว ตักเองเลยนะน้ำน่ะ ตักเองเลยนะ ตักเองเลยนะ เอาตักเองเลยเออ เออ เออตักเองเอาขึ้นมายกขึ้นมา ยกขึ้นมาเร็วๆขึ้นมา ขึ้นมาให้พ่อขึ้นมาให้พ่อ โอ้โหได้จริงๆครับ โอ้โหสุดยอดมากสุดยอดมาก ได้จริงๆครับโอ้ยเลยเฮียเหมิด
เอาไหม
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
เอาไหมครับเจ็บ เจ็บได้ เอาจับไปดิ เจ็บ
เอาตักตักลูกตัก
จับ เออตัก ตักตัก ตัก ตัก ตัก
เฮ้ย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 อย่าลงสระนะ เอาใหม่เอาที่ใหม่ที่ใหม่ เอาที่ใหม่ตรงนั้นดินหลวมแล้ว
เอาถอย
อย่าลงไม่ได้ตักเอาตักเอา ตักลูกตัก ตักตักตัก หนูอย่าปล่อยเชือกนะ เออเออเออเอาขึ้นขึ้นขึ้นเอาขึ้นมานี่ขึ้น เจ็บขึ้นเออเออสูงสูงเย้ เออเก่ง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  โอ้ตักน้ำเป็นด้วยอุ้ยทำไมหนูเก่งจังอีกทีลูกเอามาอีกทีอ่ะ เอามือดันลงเออมือดันน้ำลง เออเอามือดันกระแป๋งลง เออเก็บขึ้นทีนี้เก็บขึ้น
เจ็บมาเจ็บมาเจ็บ
ดึงเชือกขึ้นเออเก็บขึ้นลูกดึงดึง ดึงลูกดึงเออดึงดึงลูกดึงขึ้นมาเออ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 เดี๋ยวสำรวจว่าได้น้ำจริงไหม ให้ FC ดูหน่อย
เหลือน้อยเดียว
คูมันไม่คว่ำอ่ะ
เอาเดี๋ยวพ่อตักให้
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ตัก เจ็บมาเจ็บฮะ
ถือขึ้นมา
เจ็บ
เออ
อืม
ยกขึ้นมาลูกยกขึ้นมา
เจ็บมา มา
ยกขึ้นมา
อืม
ยกขึ้นมาครับยกขึ้นมา
ถอย
ยกขึ้นมาครับยกขึ้นมาเออยกขึ้นมาครับ ยกขึ้นมาครับ ยกขึ้นมาครับ เออเก่งมากครับเก่งมากเก่งมากอ่ะ ชีวิตประจำวันผมครับ ช่วยงานบ้าน นี่เป็นเรื่องปกติของผมครับ
ทำไม
จะเอาลงไปทำไม
บ่พ่อ
หนูจะเอาลงไปทำไมลูก
บ่พ่อบ่พ่อ
หนูไม่เอาเจ้า
โอ้ย
โอ้ยเห็ดไปตัวถีบตัวแดนเนาะลูกข่อยก็ได้เอากินกินกินลงบ่ได้ได้ขึ้นบ่ได้มันเลิก
อภัยพ่อก็แล้วเดี๋ยวพ่อ
เอานอนลงให้พ่ออาบให้ลูก บ่แล้วดอกเอาให้คนกินน้ำ
เอา
ให้กินก้อนตักให้กินก้อน
ว่า
มากิน อาบน้ำให้พ่ออาบให้ดีกว่าหนูไม่ต้องลงหรอก
หมูลงหมูลงครับหมูลงครับหมูลงหมูลง
เออ
หมูลงหมูลง หมูเดี๋ยวครับ
ตกมันตั้งแต่เช้าเลยนะนี่
หมูหมูลงหมูเอาหมูลง หมูลง หมูลงหมู หมูลงวิหมูลงครับ หมูลงหมูลงหมูลงเอา หมูลงหมูลงหมู หมูลงเดี๋ยวลงหมูลง หมูกัน หมูลงหมูลงหมูลง บ่หมูอีกมึงนั่งไหม มาแล้วมาแล้ว หมูลงหมูลง เอา
ดูท่านั่งอาบน้ำนะ FC ดูท่านั่งอาบน้ำลูกชายนะ
เฮ้ย
ไม่มีใครเหมือนแล้วก็ไม่เหมือนใครครับ
หมูลงหมูลงหมู เอาจะไปทำเขาเอ้ยเฮา
ดูนะฮะ มันลงไม่ได้อ้วน
เว้ย
มันไม่ใช่สาบบ้านเรานะลูก
ถอยถอย
ดินมันเหนียวมันลื่น
หมูลงหมูลง อ่ะพอแล้วแล้ว
บอกให้พอเขาก็ลุกดิ ไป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 หาพี่เลิฟกันลูกไป ล้างมือล้างงวงหน่อยขานี่ ล้างมือล้างงวงหน่อย เอาถือคู่กลับ หนูถือมาหนูต้องถือกลับลูกไป
ตามพ่อเร็ว ตามพ่อ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทางขี่เลยเฮ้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 ย
ไปเลยค่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
FC ชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมนะคะ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ ไปเอาครูไปเก็บไป เอาครูไปเก็บเร็ว มา
มา มา
มา
มา มา มา เอาคุณมาเก็บไว้เร็วๆมา มา มา มาเอาคุณมาเก็บไว้มา มา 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 มามามาโอ้ยเจ๋งแต่ว่า